มาเราจะมาแตะ ยาหมอเสงกันนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกินยาหมอเสงกันนะคะ
น้องกะเพราเป็นอะไรถึงกินยาคะวันนี้
เรื่องกินยาหมอเสงอะค่ะอะไรสวยๆค่ะ อันนี้มันมีโรคภูมิแพ้ค่ะ
เหรอคะ
แล้วหนูเปิดให้นะคะ
มาคุณแม่เปิดให้ค่ะ
แต่มันเปิดไม่ออกอะค่ะ
เปิดยากอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่เปิดให้นะคะ
มันเปิดยากอะค่ะ มันแน่นนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
และมันเปิดยาก มันเปิดแน่น
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะอันนั้นก็พอถือนิ้วไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถือไว้อย่างนี้ค่ะจับไว้อะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งปิดนะคะอ่าคุณแม่เปิดให้แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็พอดื่มได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะดื่มสิคะ อืมรสชาติเป็นไงคะทานได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม ทานอันนี้แล้วจะไม่เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆทานได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะดื่มอีกทีหนึ่งที่เหลือของคุณแม่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เขาชื่อ ชื่อว่าอะไรนะคะ Diamond Blue
ภูมิแพ้
แก้ภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆทานได้
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ทานได้และจะสวย แต่ผู้ชายทานอันนี้ไม่ได้
ทานได้เด็กๆผู้ชายก็ทานได้ไหนดูกล่อง
ผู้หญิงทานได้
Diamond Blue สิหยิบกล่องให้ดูหน่อยเอาอันนี้ให้คุณแม่สิ
ค่ะ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ทาน
อันนี้กล่องไม่ดูค่ะ
ค่ะไหนนะคะดูสิคะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะเป็นเหมือน
ค่ะ เป็นรูปของใครเอ่ย
ฮะ
รูปของใคร
ลูกของใครก็ไม่รู้
รูปใครนะอยู่ในนั้นในกล่องอะรูปใครรูปคุณหมออะไรคะ
ลูกคุณหมอค่ะ
ไหนหันหน้ามาดูซิ อ้าวแล้วกินแล้วจะสวยไหนทำยังไงแอปเบลก่อน
<laughs> ของหนูเล็ก
อ่ะสวยค่ะทำยังไงคะสวยยังคะอือหืออ่ะให้กินอีกหนึ่งให้ดื่มอีกทีหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจไหมบอกเพื่อนๆด้วยชาว Socialcam ด้วยชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันได้แล้วนะคะบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ
อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ